สวัสดีค่ะ โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินใหม่ของโรงแรมวังใต้นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ ปังๆ มาเสนอลูกค้าทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ ห้องพักราคาพิเศษเพียง 790 บาท หากท่านใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ จ่ายเพียง 474 บาท นอกเหนือจากนี้ท่านจะได้รับเป๋าตังจากรัฐบาล 600 บาทต่อห้องต่อคืน หากท่านไม่ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็จองสิทธิพิเศษจากโรงแรมได้เลยค่ะ 790 บาท พร้อมอาหารเช้าสองท่าน ท่านยังจะได้รับถุงเงินจากโรงแรมวังใต้ 300 บาทต่อห้องต่อคืนค่ะ 300 บาทตัวนี้นะคะ สามารถใช้บริการทั้งในส่วนของอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็น Coffee Corner ขนมไทย ชาชัก กาแฟนะคะ ท่านสามารถใช้บริการที่นี่หรือซื้อกลับบ้านก็ได้ค่ะ ในวงเงินนี้ และยังมีห้องนวดท่านางนะคะ บริการนวดแผนไทย หรือล่องเรือชมหิ่งห้อย ก็สามารถใช้ 300 บาทตัวนี้ได้เช่นกันนะคะ สำรองห้องพักไม่ว่าจะใช้สิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกัน หรือสิทธิพิเศษจากโรงแรมนะคะ โทร 077-283-020 ถึง 5 หรือแอดไลน์ @Wangtai Hotel เราสามารถสำรองห้องพักให้ท่านได้ทั้งสองช่องทางนะคะ ติดต่อโรงแรมโดยตรง วันหยุดยาวนี้มาพักสุราษฎร์ธานี เลือกวังใต้นะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมือง เขาท่าเพชร ล่องเรือชมหิ่งห้อย อุโมงค์จาก ตลาดศาลเจ้า และยังมีอื่นๆ อีกมากมายค่ะ สำรองห้องพักที่เราสิคะ รับรองว่าสะดวกปลอดภัยห่างไกลโควิดแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ